ฟูจิครับ ถ้าหนึ่งค่านี้สูงระวังเป็น Maเร็งครับ ที่ผ่านมาเราจะตรวจ Maเร็งโดยการตรวจเลือดถูกไหมครับ แต่ผลวิจัยออกมาว่าการตรวจเลือดไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ครับ ประเทศส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการตรวจเลือดโดยการดูค่า เช่น CEA AEP SCC PSA อะไรต่างๆนี้ครับ นั่นก็คือการดูผลของเลือด แต่อันนี้ไม่ค่อยได้ผลครับ บางคนเป็น Maเร็งแต่ค่าเลือดที่บอกมานี้ไม่สูงก็มีครับ แล้วทำยังไงล่ะครับ มีผลวิจัยใหม่ลงนิตยสารการแพทย์ที่ชื่อว่า JAMA Network ให้ดูที่ blood platelet blood platelet ภาษาไทยคือเกล็ดเลือดครับ และทำไมต้องดูเกล็ดเลือดครับ ก็บอกว่าเวลาเราเป็นแผลหรือร่างกายเราอักเสบเราจะต้องมีการผลิตเกล็ดเลือดให้มากขึ้น เพื่อรักษาสมานแผล 2 เวลาคนเป็น Maเร็ง Maเร็งต้องการสร้างเส้นเลือดมากขึ้น จึงมีการสร้างเกล็ดเลือดให้มากขึ้น ดังนั้นให้เราเช็คที่เกล็ดเลือดครับ ถามว่าเกล็ดเลือดควรจะมีประมาณเท่าไหร่ครับ
ธรรมดาแล้วจะต้องมี 140,000 ถึง 440,000 ไมโครลิตร
แต่คนที่มีเกล็ดเลือดเกิน 450,000 per ไมโครลิตรเมื่อไหร่ นั่นแสดงถึงว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ ถือว่าภายใน 2 ปีจะมีโอกาสเสี่ยงเป็นก้อนเนื้อร้ายครับ ผลวิจัยรวบรวมคนอายุ 40-70 จำนวน 53,339 คน มาตรวจเลือดทุกปี ทุกปี ทุกปี แต่มีกลุ่มหนึ่งที่มีเกล็ดเลือดขึ้นสูงผิดปกติ แล้วเขาจึงรู้ว่าภายใน 2 ปีจะมีโอกาสเป็นเนื้อร้ายได้หลายเท่าครับ ในนี้เขียนว่านะครับ มีโอกาสเสี่ยงเป็น Ma เร็งรังไข่ 7.1 เท่า Ma เร็งกระเพาะ 5.5 เท่า Ma เร็งปอด 4.4 เท่า Ma เร็งลำไส้ 5.4 เท่า Ma เร็งไต 3.6 เท่า และ Ma เร็งหลอดอาหาร 3.6 เท่า โอ้โห เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลย ที่ผ่านมาเราไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลแล้วไปดูค่าเลือด แต่ค่าเลือดรู้ได้แค่ 50% สำหรับคนที่เป็น Ma เร็งค่าสุดท้ายแล้วถึงจะรู้ว่าเป็นเนื้อร้าย แบบนี้มันก็คือสายเกินไปสิครับ ที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้ครับ ในปัจจุบันนี้ถ้ารู้เป็น Ma เร็งระยะแรก 90% จะรักษาทันจำไว้นะเพื่อนๆ ดังนั้นนะที่ประเทศญี่ปุ่นเขาจะบอกเลยว่า ถ้าเรารู้เร็วจงยินดี เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราจะรักษาทัน 90% ข้อมูลพวกนี้เพื่อนๆอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยรู้แล้วเตรียมตัวเสียชีวิตเตรียมตัวใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตไม่ใช่ครับ เราจะรอดตายครับ เพราะฉะนั้นเราดูค่า Ma เร็งอย่างเดียวไม่พอ ให้เราดูผลเลือดที่ตรวจมาด้วย บวกกับเกล็ดเลือดครับ blood platelet ครับ เจ๋งไหมครับ เป็นข้อมูลใหม่ที่เปิดเผยแล้ว แต่ที่บ้านเรายังไม่รู้จักกันครับ ผมได้ข้อมูลมาจากนิตยสารการแพทย์และมีการวิจัยกันมา 50,000 กว่าคน ก็เลยมาแชร์ให้กับเพื่อนๆครับจำไว้นะครับว่าคนที่มีเกล็ดเลือดอยู่ๆเพิ่มขึ้นสูงกระทันหันนั่นหมายถึงมีความเสี่ยงครับ ยังไม่พอครับ
ในปัจจุบันนี้ที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าใน 2 คนจะเป็นมะเร็ง 1 คน เพราะนั้นอาจจะเป็นคุณและอาจจะเป็นผมก็ได้ หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องคนสำคัญของเราก็ได้ ถ้าคุณเป็นมะเร็งขึ้นมา คุณเคยคิดไหมว่าคุณจะรักษาแบบไหน ถ้าสมมติหมอบอกว่าให้ใช้คีโม หรือหมอบอกให้ผ่าตัด คุณจะทำตามหมอไหมครับ แต่ละโรงพยาบาลจะมีการรักษาที่แตกต่างกัน คีโมบางทีทำร้ายเซลล์ที่ดีของร่างกายเรา เคยได้ยินคำว่ายาพุ่งเป้าไหมครับ ยาพุ่งเป้านี้ต้องรักษาแบบไหน ก่อนอื่นเราต้องเอายีนของเราเนี่ยไปตรวจดูว่ายีนกลายพันธุ์ของเราเป็นแบบไหนเอายีนกลายพันธุ์เนี่ยมาเช็คว่ายาพุ่งเป้านี้จะเหมาะกับยีนตัวไหนของเรา บางโรงพยาบาลไม่มีแบบนี้ บางโรงพยาบาลมี พอไม่มีเขาก็ไม่แนะนำครับ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ เขาก็จะใช้วิธีการรักษาแบบเก่าๆครับ แล้วเคยได้ยินคำว่ายากระตุ้นภูมิไหมฮะ เรามีภูมิต้านทานของเราอยู่แล้วครับ แต่ไอ้เซลล์มะเร็งเนี่ยมันฉลาด มันใช้วิธีการหยุดภูมิเรา เราก็ต้องใช้ยากระตุ้นภูมิให้ภูมิเนี่ยไปจัดการมะเร็ง เผยผลวิจัยวิธีการรักษาปี 2025 ฉบับล่าสุดของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งไม่เคยมีการเปิดเผยในการรักษาแบบโจ่งแจ้งแบบนี้ในประเทศไทย ข้อมูลนี้มีคนดูไปแล้ว 500,000 คน ใครยังไม่ได้ดูข้อมูลนี้ ผมเปิดเผยไปแล้ว คนที่สนใจให้เพื่อนๆเป็นเพื่อนของผม โดยมีกติกาอยู่ 3 ข้อ
มีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์เข้าไป 1 คลิก 2 กดเพิ่มเพื่อน ตรงนี้ 3 กดแชท
แล้วข้างล่างก็จะมีข้อความให้เพื่อนเติมข้อความในแชทว่าขอวิดีโอฟรีวิธีการรักษาMaเร็งฉบับล่าสุด 2025 ของญี่ปุ่น แล้วผมจะส่งข้อมูลให้เพื่อนๆครับ อย่าลืมเขียนข้อความให้ตรงที่ผมบอกนะครับ แล้ว AI จะส่งให้เพื่อนทันที ย้ำครับต้องแอดเป็นเพื่อนนะครับ ไม่ใช่เขียนข้อความข้างล่างครับ ไม่ใช่นะครับ ปัจจุบัน 2 คนเป็นมะเร็ง 1 คน รู้ไว้ก่อนคุณจะอยู่รอด เพราะคุณเลือกวิธีการรักษาแบบล่าสุด
ในเพจของผมมีคนติดตามประมาณ 3 ล้านคน เวลาผมโพสต์ทีไรจะมี AI แจ้งเตือนให้เพื่อนๆได้แค่ 1% เท่านั้น ดังนั้นผมเลยใช้วิธีให้เพื่อนๆเป็นเพื่อนของผมสำหรับคนที่ไม่รู้วิธีการเพิ่มเพื่อนนะครับ ง่ายนิดเดียวให้คุณเอาวิดีโอของผมไปให้เพื่อนของคุณดู และให้เขาเพิ่มเพื่อนให้คุณครับ ง่ายนิดเดียวไม่ยากนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดทุกคนสามารถดูได้ครบครับ จะดีต่อสุขภาพคุณขนาดไหนครับ แล้วเจอกันในวิดีโอ